ครับอีกความเคลื่อนไหวทางการเมืองที่เกิดขึ้นนะครับช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาครับหลังจากท่านนายกรัฐมนตรีก็ไปให้สัมภาษณ์นะครับในรายการคืนความสุขให้คนในชาติมีตอนหนึ่งครับคุณผู้ชมท่านก็ไปพูดถึงปมปัญหาพลังงานนะครับในหลายๆบริเวณของไทยปรากฏกับเครือข่ายประชาชนปฏิรูปพลังงานไทยออกแถลงการมาโจมตีและก็ตอบโต้ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็ติ่งบอกว่าใครก็ตามที่ไปให้ข้อมูลกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับอาจจะเป็นข้อมูลที่ผิดพลาดไปหรือเปล่าไม่มีการศึกษาอย่างละเอียดแล้วก็เรียกร้องครับไปยังหัวหน้ารัฐบาลให้ทบทวนข้อมูลกันอีกรอบหนึ่งโดยเมื่อวานครับเครือข่ายประชาชนปฏิรูปพลังงานไทยหรือว่าคปพนะครับก็นำโดยนายปานเทพพัวพงษ์พันธ์อดีตโฆษกกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยก็ไปอ่านแถลงการชี้แจงครับกรณีของนายกรัฐมนตรีซึ่งไปกล่าวในรายการคืนความสุขให้คนในชาติวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับท่านก็ระบุบอกว่าจะให้คปพ.ไปรับผิดชอบหากเกิดการล่าช้านะครับในการผลิตพลังงานในแหล่งเอราวัณและบงกชอาจจะเกิดปัญหาก๊าซขาดแคลนและอาจจะต้องนำเข้าจากต่างประเทศในที่สุดคปพ.ติงครับบอกว่านายกรัฐมนตรีอาจจะได้รับข้อมูลที่ผิดพลาดโดยผู้ที่ให้ข้อมูลอาจจะไม่ได้ศึกษาข้อเสนอของคปพ.อย่างละเอียดก็ก่อให้ประชาชนเข้าใจผิดและอาจจะเสื่อมศรัทธาต่อนายกนะครับว่ามีอคติกับภาคประชาชนรวมถึงผู้ให้ข้อมูลอาจจะขาดความรู้ความเข้าใจหรือบางบุคคลครับมากไปกว่านั้นอาจจะมีผลประโยชน์ทับซ้อนในธุรกิจพลังงานเพราะที่ผ่านมาคปพ.ก็ออกมาเรียกร้องครับบอกว่าอยากจะให้รัฐบาลเร่งผลิตปิโตรเลียมผ่านการเปิดประมูลการแข่งขันราคาอย่างโปร่งใสที่สุดและที่สำคัญครับก็ห่วงใยบอกว่าค่าไฟฟ้าอาจจะแพงขึ้นจากการนำเข้าก๊าซธรรมชาติเหลวหรือว่า แอล เอ็น จี นั้นก็ไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดดังนั้นผู้ที่ต้องรับผิดชอบครับเกี่ยวกับประเด็นราคาก๊าซธรรมชาติสูงหรือว่าขาดแคลนหรือทำให้การประมูลแหล่งเอราวัณหรือบงกชไม่เกิดการแข่งขันอย่างโปร่งใสและเป็นธรรมได้จริงทั้งหมดก็น่าจะเป็นรัฐบาลแต่เพียงผู้เดียว
ครับในแถลงการยังระบุไว้ด้วยนะครับว่าคปพ.รู้สึกรู้สึกเสียใจที่รัฐบาลนะครับซึ่งอ้างว่าจะเข้ามาสร้างความปรองดองให้กับคนในชาติแต่กลับมากล่าวหากลุ่มประชาชนด้วยกันเองแบบนี้ก็ขอให้นายกนะครับได้ศึกษาและก็ทบทวนข้อมูลระบบแบ่งปันผลผลิตและก็ระบบจ้างผลิตนะครับในการให้สัมปทานแหล่งพลังงานให้เข้าใจอย่างถ่องแท้ตามที่คปพ.เคยทำหนังสือส่งนายกมาแล้วหลายครั้งด้วยกันนะครับนอกจากนี้ครับเมื่อวานนี้นะครับก็มีหนึ่งกิจกรรมที่เกิดขึ้นเป็นการหารือกันนะครับระหว่างเครือข่ายวิชาการภาคประชาสังคมและมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับก็จัดประชุมเพื่อจัดทำแผนรณรงค์และข้อเสนอว่าด้วยการปฏิรูปประเทศไทยเพื่อเดินหน้างานปฏิรูปนะครับโดยการสร้างการมีส่วนร่วมจากภาคประชาชนดร.อาทิตย์อุไรรัตน์นะครับอดีตประธานรัฐสภาและอธิการบดีมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับก็พูดไว้ ในตอนหนึ่งนะครับในระหว่างการเปิดการประชุมก็บอกเลยนะครับว่าตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่ประเทศไทยต้องเป็นฝ่ายเดียวกันก้าวข้ามปัญหาอุปสรรคต่างๆไปให้ได้ไม่มีการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายกันอีกแล้วก็น่าจะมีสมัชชาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยเกิดขึ้นก็อยากที่จะขอให้ทุกคนนะครับช่วยกันเป็นเสมือนสถาปนิกเป็นเสมือนวิศวกรนะครับช่วยกันออกแบบร่างแล้วก็เขียนออกมาให้กับประชาชนเป็นฝันที่ดีที่สุดโดยไม่มีการมานั่งจับผิดกันนะครับมานั่งตำหนิหรือว่าทะเลาะกับใครน่าจะเป็นทางออกที่ไม่ต้องแสวงหาความปรองดองหรือทำประชามติแต่แต่จะได้เป็นฉันทามติโดยอัตโนมัติและก็หวังว่าทุกคนจะเห็นตรงกันครับ
แสดงเรื่องนั้นแล้วก็ไม่มีทางออกแล้วก็เหมือนกับต่อสู้ถกเถียงกันไม่มีวันจบวันสิ้น แต่ถ้าเผื่อว่าเราดำเนินการในลักษณะเป็นองค์รวม ที่เป็นความเห็นชอบ เป็นความเห็นชอบร่วมกัน ของประชาชนทุกหมู่เหล่าในประเทศผมคิดว่ามันน่าจะเป็นทางออกที่ไม่ต้องไปแสวงหาความปรองดองใดๆอีกแล้ว ไม่ต้องไป ทำพิธีกรรมเป็นวาทกรรมก็ดีเป็น วิธีกรรมทางด้านประชามติก็ดีที่จะแสวงหาความปรองดองเราจะได้สิ่งที่เราเป็นเรียกว่าเป็นฉันตาฉันทามตินั้นได้โดยอัตโนมัติ
ในการประชุมนี้ก็มีการพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันของหลายฝ่ายนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวแทนจากฝ่ายวิชาการภาคประชาสังคมอดีตสมาชิกสภาปฏิรูปประเทศหรือว่าสปช
ครับ
และสมาชิกสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศหรือว่าสปท รวมไปถึงอดีตสมาชิกวุฒิสภาด้วยที่ประชุมก็เลยมีมตินะคะได้ข้อสรุปมาบอกว่าให้มีการจัดตั้งสมัชชาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยหรือว่าตัวย่อก็คือสปป แล้วนี่คือความหวังจะเป็นเวทีให้ทุกๆฝ่ายเข้ามามีส่วนร่วมช่วยกันแสดงความคิดเห็นข้อเสนอแนะต่างๆแล้วก็ผลักดันปฏิรูปประเทศร่วมกันทั้งในระยะสั้นระยะยาวมีดร.อาทิตย์เนี่ยแหละค่ะเป็นประธานและคุณสุริยะใสกตศิลาเป็นเลขาธิการซึ่งก็กำหนดประเด็นการปฏิรูปมาทั้งหมด สิบแปด ด้านนะคะในหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นการปฏิรูปสื่อเรื่องของพลังงานศาสนาตำรวจแล้วก็ความมั่นคงเน้นย้ำนะคะมองการไกลแล้วสิ่งสำคัญก็คือว่าต้องให้ทุกฝ่ายเนี่ยมีส่วนร่วมอย่างแท้จริงค่ะ
ครับ ครับ